แกงสับปะรดหอยแมลงภู่หนึ่งสูตรหนึ่งหม้อรับประทานได้ สองถึงสาม คนครับ มาดูวัตถุดิบและวิธีการทำไปพร้อมกันเลยครับ เริ่มต้นด้วยพริกแกงข่าสด ยี่สิบ กรัม ตะไคร้ซอย ยี่สิบ กรัม หอมแดง สี่สิบ กรัม ผิวมะกรูดครึ่งลูก กระเทียมสด สามสิบ กรัม พริกใหญ่แห้ง สิบห้ากรัมครับ ปรุงรสชาติด้วยเกลือ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชาและกะปิครึ่งช้อนชาครับ มาต่อกันที่การเตรียมสับปะรดนะครับ สับปะรดทั้งหมดที่ใช้ หนึ่ง ลูกนะครับ เราจะผ่าครึ่งตามแนวยาวและแบ่งเป็น สี่ ส่วนตัดแกนออกให้เรียบร้อยครับ จากนั้นหั่นให้เป็นชิ้นพอดีตามพี่สีได้เลยครับผม ก่อนจะนำสับปะรดไปแกงเราจะบีบน้ำออกให้หมดนะครับ เพราะว่าความเปรี้ยวหวานแต่ละลูกไม่เท่ากัน ระหว่างนี้ตั้งกระทะรอครับ เตรียมนำพริกแกงที่เราปั่นเรียบร้อยแล้วลงไปผัดให้หอม พริกแกงหอมได้ที่แล้วใส่นมข้นจืดคาร์เนชั่นแทนกะทิได้เลย จากนั้นเตรียมเติมรสชาติด้วยน้ำตาลปี๊บหนึ่งร้อยกรัมและน้ำปลาอีกเจ็ดสิบห้ากรัมอ่าพี่สีลืมบอกว่านมข้นจืดของคาร์เนชั่นเขาไม่มีคอเลสเตอรอลและไม่มีไขมันทรานด้วยนะครับ เราใส่สับปะรดที่เตรียมไว้ลงไปผัดได้เลยครับ จากนั้นเติมน้ำเปล่า หนึ่งพัน กรัมผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ และเติมนมข้นจืดที่เหลือทั้งหมดลงไปได้เลยครับ นมข้นจืดคาร์เนชั่นหนึ่งกระป๋องขนาด สี่ร้อยห้ากรัมที่สำคัญอย่าลืมเติมใบมะกรูดลงไป ห้าถึงสิบ ใบแล้วตามด้วยหอยแมลงภู่แบบแห้งและแบบสด รสสัมผัสเขาจะมีความมันน้อยกว่ากะทิส่วนรสชาติคือยังมีความอร่อยจานเดิมได้รสชาติที่กลมกล่อมนวลนัวกลิ่นพริกแกงกับสับปะรดจะชัดขึ้น
แต่
ไม่ถูกความมันของกะทิกบรสชาติเผ็ดหวานตัดกันพอดี ลองไปทำทานกันดูนะครับสำหรับใครที่ไม่ทานกะทินมข้นจืดคาร์เนชั่นก็แทนกันได้เลย
ล
สังเกตความอร่อย สังเกตคาร์เนชั่นครับผม